อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอะไรครับ
อ่าผมทองดีน้อยครับพี่
คุณทองดีน้อยเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่เลี้ยงหอยเชอรี่ แล้วก็เอาหอยเชอรี่ให้นกกระทากิน แล้วดูว่ามันจะออกไข่มากออกน้อยยังไงใช่ไหม
ใช่ครับพี่ เออเออใช่พี่
แล้วผลเป็นไงบ้างผลเป็นไงบ้างนกกระทานี่
ก็โอเคนะพี่เปลือกโอเคแข็งกว่าปกติแล้วก็ไข่แดงจะใหญ่
เออ เปลือก อ๋อ อ๋อเปลือก
ไข่ขาวจะน้อยเปลือกของของของไอ
อ๋อ เปลือกเปลือกไข่นกกระทาเนี่ยมันจะแข็งขึ้นมาแล้วแล้ว
ใช่ครับพี่เปลือกเปลือกเปลือกจะแข็งกว่าปกติ
ไข่อ๋อแล้วไข่แดงล่ะใหญ่หรือมาก
ใช่พี่ไข่แดงจะใหญ่
ไข่แดงใหญ่ขึ้น
ใช่พี่
เปลือกแข็งไข่แดงใหญ่เออ
ครับแล้วก็สีสีสีโอเคนะ
สีสีก็โอเค
สีสวยสีสวยใช่พี่
กินหอยเชอรี่นี่นะหอยเชอรี่สีทอง
ใช่พี่ ใช่พี่
<laughs> อ่าดีดีแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆสมาชิกเราได้ดูว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่
ได้ครับ
นอกจากเลี้ยงสวยงามเลี้ยงขายเลี้ยงอะไรเลย
ครับ ครับ
มีอีกแบบหนึ่งคือเลี้ยงขุนขึ้นมาเพื่อให้นกกระทากิน
ใช่พี่เป็นอาหารสัตว์ให้ไก่ก็ได้พวกไก่ไข่พวกอะไรพวกประมาณเนี้ยใช่พี่
เออ เป็นอาหารสัตว์ เอ่อพวกไก่พวกนั้นเออมันมีโปรตีนสูงเนาะ
ครับและอีกอย่างหนึ่งมันจะไปเพิ่มแคลเซียมให้กระดูกให้ให้ให้เปลือกไข่ด้วยแล้วก็พวกเพิ่มอะไรพวกให้ไข่แดงไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันมัน เพิ่มอะไร อ๋อ เปลือกเปลือกแข็งนี่คือแคลเซียมถ้าแคลเซียมดีนะคนกินผมว่าก็ดีนะ
ถูกต้องพี่
กระดูกคนอ่ะคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนอ่ะกินหอยเชอรี่สีทองนี่ดีมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ใช่
อันนี้ก็ก็น่าสนใจ
ครับพี่
แหมขอบคุณเลยเป็นความรู้ที่ประสบการณ์จริงนะสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยเป็นนักวิจัยตั้งแต่เรียนมหาลัยเนี่ยตัวยงเลย
ได้ครับพี่ โอ้ ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
มีอะไรดีๆก็แนะนำกันเนาะ
ได้ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
เออได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ